ท่านผู้ชมครับนี่คือรายการโลกดนตรีครับททบห้าทุกวันอาทิตย์เวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงกลุ่มศิลปินที่ได้รับความนิยมอย่างสูงสุดคณะหนึ่งในประเทศไทยได้ใช้เวทีโลกดนตรีนี้เปิดคอนเสิร์ตอัลบั้มชุดแรกและบัดนี้ ใช้ลานโลกดนตรีเปิดคอนเสิร์ตอัลบั้มชุดที่สองบุญคุณปูดำนั่นคือนูโว
สวัสดีครับ เอาขอเชิญคุณจรเลยคุณจร
เอาโจขึ้นมา
มันลงตัวถูกไปทุกอย่าง มันจังงังสั่นไปทั้งตัว มันโดนเลยใจก็เต้นรัว ตั้งแต่เจอหน้าเธอ พอเจอตัวปากก็เริ่มสั่น พอมองกันตาก็ชักเบลอ พอเธอไป ใจก็ชักเหม่อ มันเริ่มเพ้อพิกล เห็นใครมาเท่าไหร่มันไม่เกิดเห็นใครมาเท่าไหร่มันก็เฉยเฉยแล้วมาเจอกับเธอมันก็เกิดมันเหมือนมันมีระเบิดอยู่ในใจ คนนี้มาแรง สัญชาตญาณบอก เพราะครั้งนี้มันแน่ใจ คนนี้สิมาแรงสายตาคงไม่หลอก จะให้รักแค่ไหนก็ยอมคนนี้มาแรงสัญชาตญาณบอก เพราะครั้งนี้มันแน่ใจ คนนี้สิมาแรงสายตาคงไม่หลอก บอกว่าเจอเข้าแล้วนั่นไง ก็คือเธอ แล้วมาเจอกับเธอมันก็เกิดครั้นเวลาไม่เจอมันก็เฮิร์เฮิร์รักมันดังข้างในชวนระเบิดอันนี้ก็เชื่อกันเถิดว่าเพิ่งเคยเป็น คนนี้มาแรงสัญชาตญาณบอก เพราะครั้งนี้มันแน่ใจ คนนี้สิมาแรงสายตาคงไม่หลอกจะให้รักแค่ไหนก็ยอมคนนี้มาแรงสัญชาตญาณบอก เพราะครั้งนี้มันแน่ใจ คนนี้สิมาแรงสายตาคงไม่หลอกบอกว่าเจอเข้าแล้วนั่นไง ก็คือเธอ